สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ปาติโท ไปไล่มองมา มึงเป็นปลาขาวปลากระจายพี่น้องเอ้ยพี่น้อง โอ้ มันได้จักโลอันนี้ ยันสี่พุ่นคอย โอ้ ติดเบิ่งหมดกะละมัง ปาดโท ห้าพอย 5 โล 3 ขีด ยันกะละมังนี่ได้ฮอด 3 ขีดเหรอ เนาะ คักขนาดพี่น้องเอ้ย เอ้า ผมล้างก่อนบาดนี้ครับ โอ้ย ว่ะ โอ้ย ล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้อ หาน้ำมาล้างก่อนบาดนี้ เดี๋ยวตักน้ำมาล้างก่อน เฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงไปขายหน้าบ้านเลยบาดนี้ เออ ขนาด ขนาดพี่น้องเอ้ย เต็มมายะ เออ บาดนี้ บรรจุบาดนี้ เอาสั่งเบิ่งกันจานก่อน จานได้ 2 ขีด ได้ 5 โลพุ้นแล้วพอย มันเกือบ 4 ขีดพุ้นเนาะ โอ้ 5 โลเต็มๆ เลยพี่น้องมื้อนี้ เออ เถอะ คักขนาด คักขนาด เอาบรรจุใส่ถุงก่อนบาดนี้ บรรจุก็เลยถุงบาดนี้ ขายโลละ 70 บาทพี่น้อง 70 70 บ่ได้เลือกเลยนะครับ ปนเปกันเลย รุ่นคราวเดียวกันหมดเนาะ ปลาสมาปานนี้ ทีแรกยามบ่ได้ เป็นแต่บ่ได้ เห็นว่ายับไปแล้วว่าเต็มไหมจ๊ะ คักขนาดน้องเอ้ย ขายจักกิโลอะ เอาย่อเจ้า เอาย่อ
พี่ว่านี่แปดตัว ยังสองสามตัวนี่ คักขนาดนี้
เขาได้ค่ามองดอกพี่น้องเอ้ย สู่มองเมื่ออีกได้นี่ ไปสู่ก็บ่ได้แล้ว บ่มีมองไล่ มอง <laughs> มีแต่มองเก่าเด้นี่ ม่านคือเก่า เอ้ย ปลาปรากฏ มันเอาไว้แกงพี่น้องนี่ ปรากฏกับ มีปลายอนตัวนึงนี่ นี่ ปลายอนมันมาแล้วนี่เนาะ ปลายอนทางแฟนนี่มัน 4 เซนมันก็ได้หมดเลยนะพ่อเนาะ มันเยอะอ้วนปานนี้
3 เซนครึ่งมาแล้ว
เหลืออีกตัวนึง มีปรากฏสองตัวเนี่ย เนี่ยเหรอ บ่เห็นนะ ดีๆ ซั่น นี่พี่น้องเหรอ ขนาดปลากดนอน ว่าจะแกงอันนี้ครับนี่ สามตัวนี่ ว่าตัวนั้นไว้ปิ้งอยู่ ฮะ ว่าจะติดหมดเลย โอ้ เป๊ะเลย เจอตัวน้อยนี่พอดีเลย มันพอดีแล้วครับ ตื่มไปครับ กายไปจักหน่อยเนาะ เพิ่นมาแล้วพุ่น เพิ่นมาซื้อปลา เอาซื้อเด้อ ไปเบิ่งก่อน ทางพุ่นกับพี่น้อง เนาะ บรรจุถุงเรียบร้อย ได้ขายประมาณ 4 โลกว่านี่ล่ะ มันเฮามาชั่งแล้วเฮาก็เพิ่มตื่มเพิ่นไป ถ้ามันเหลือก็แม่นส่ำเหลือก็ขาย <laughs> เหลือก็ได้ค่อย
อุ้ย เป็นผู้เอ็ดค่ะ
เออ ค้านเอ็ดอันนั้นวะ ค้านขัวคุณมั่ว มันจะฮกแด่ ฮกแด่ ยังบ่แล้ว แล้วทำความสะอาดยังบ่ได้อันนั้นอ่าง
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละ
มื้อละท้องก็จังอันนั้นบ่
เฮ็ดไปเรื่อยๆ ย้ายไปเรื่อย
ๆ เก็บแนวเมี้ยนมื้อละเฮามันเฮาว่างกัน
สามตัวนี้นะมันเอาไว้แกง
เอาไปซอยตันแหละ
<laughs> ก็จะบ่กินปลาขาว
แม่นเอา กินแต่ไอ้นี่น่ะเนาะ
เออ เฮากินปลาขาวนะเฮา
ไอ้นั่นมัน เออ ปลาเล็กปลาน้อยเด้อค่ะ
เออ
ปลาเล็กปลาน้อยกะ
เฮ็ดปลาดงปลาแดกขนาด คักขนาด
ไอ้ก็เอาเสื้อเด้อนั่นดิ เอาเสื้อไว้
เบิ่งหน้าเพิ่นก่อน <laughs> คุณหมออยู่หน้าบ้านนี่แหละ เพิ่นมาอุดหนุนเสมอ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ <laughs> 4 เซนพี่น้องเอ้ย คักขนาด แต่มันมาคัก เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับผม